โอ้เจอกันสักทีนะ อี สิบสาม ซี ครับสี่ร้อยแปดสิบแรงม้าครับคันนี้บอกเลยว่าสุด ในรุ่นเลยนะครับนี่ โอ้ย อ้าววิกเตอร์ครับคันนี้รถมันหรือเปล่าหรือรถทรายครับเดี๋ยวมาดูกัน โอ้วิกเตอร์คันนี้หล่อจริงๆเลย หน้าเลดด้วย โอ้ งามแต่รถทรายตัวนี้ อ้าวออกตัวไฟแดงมาแล้วนะครับสองพ่วง คันแรกนี้น่าจะเป็นทีมงานชลบุรีนะครับ อ้าวคันที่สองนี่เป็น เอฟ เอ็กซ์ สามหกศูนย์ โอ้คันนี้รถใครเนาะนี่ ซีรีส์ห้าร้อยครับ เอา รถบ้านสิริบุญธรรมหรือเปล่าครับวันนี้นี่ ใช่ไหม โอ้เจอกันสักทีนะ อี สิบสาม ซี ครับสี่ร้อยแปดสิบแรงม้าครับคันนี้บอกเลยว่าสุด ในรุ่นเลยนะครับนี่ โอ้ย อ่ะ เอฟ เอ็กซ์ สามหกศูนย์ โอ้นึกว่าจะไม่ได้เจอแล้วฮะนี่ ซีรีส์ห้าร้อยนี่ไม่ใช่ซีรีส์ห้าร้อยแบบเต็มนะครับผม เดิมทีก็คือ คัสซีซูโม่เจ้าอินซีนะครับยกหัวซีรีส์ใส่วางเครื่อง อี สิบสาม ซี สี่ร้อยแปดสิบแรงม้านะครับผมเกียร์อีตันไดนะครับคันนี้บอกเลยว่า น่าจะแรงสุดแล้วนะฮะในโรงงานน้ำตาลมิตรผลกาฬสินธุ์นี้นี่ อ้าวเจอกันสักทีครับแต่ว่าเมื่อกี้นี่โอ้โหมีรถอ้อยแย่งซีนไป โอ้ สุดยอดสุดยอดได้เจอกันสักทีนะฮะรถพี่ต้นนะครับทีมงานไร่สิริบุญธรรม อ่ะ เดี๋ยวรอชมคันต่อไปครับ อ๋อ ออกตัวไฟแดงมาแล้วนะครับผม หัวลาก โปรเฟียหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกัน น่าจะเป็นฮีโน่โปรเฟียครับ โอ้แรงจริงๆคันนี้ เอา ออนเกียร์ โอ้ฮีโน่โบเฟียสุดยอดเลย อ่าเดินทางปลอดภัยครับผม มาแล้วครับผม รถพ่วงอ้อยรถตัดนะครับ ทีมงานไดโน่นี่ ไรอ้อยคุณหนุ่มหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกัน เอาพรเจริญ สามเอ็มป๋าแมวนี่หว่า ไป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  อ๋อลูกซ่อมเสร็จแล้วนะครับ โอ้ รถทราย ถ่ายไม่ทันครับ อ๋อ ออกตัวไฟแดงมาแล้วนะครับผม สองพ่วงสามพ่วงนะครับกับรถมันเปล่า อ้อยท่อนกับอ้อยลำนะครับ แล้วก็มีรถพ่วงข้างหน้านะครับรถพ่วงมัน วิ่งตัวเปล่ากับ โอ้ เอฟ เอ็กซ์ สามหกศูนย์ จวดมาเลยนะครับ เอา วิกเตอร์ห้าร้อยอู้คันนี้ไหม ไป นี่ เดี๋ยวมาดูได้ไอ้คุณหนุ่มหน่อยครับคันนี้ หัวเมกา อ่านถอนอีกแล้วครับมาฮอดนี่ ไปไปไป ป๋าเลิงหรือเปล่าเนี่ย อืม วืดวืด โอ้ใส่เกียร์ว่าวเหรอพี่ แต่มันใส่เกียร์ว่าวบ่เนาะป๋า ก็ยังตกหวบลงบาดยังหมด อ้าว น่าจะขึ้นพ้นแล้วครับผม เป็นป๋าเลิงหมดเนาะถ้าบ่แม่นก็ขอโทษด้วยครับ บางทีมันบ่ได้มันบ่ได้มึงมันบ่ได้มึงคนขับเลยดิ อ่าเดินทางปลอดภัยครับผม อ่าเดี๋ยวมาเมืองคันนี้นะครับแม่นรถอ้อยบ่นี่ ซูโม่ มาท่อนเดียวนะครับ ทีมงานไหนเนาะ เอาทีมงานไร่มูลประเสริฐครับ เอาหกล้อตัวนี้ นึกว่าสิบล้อนะครับ อ่าเดินทางปลอดภัยครับผม โอ้รถใครเนาะ จอดตรงนี้ซะด้วย <laughs> จอดทำอะไรเนาะนี่ ไผล่ะ โรงงานน้ำตาลสหรุ่งเรือง
ทำอะไรนี่ตากล้องริมทางบ่
สวัสดีครับ
ถ่ายไม่ลงเพจบ่
ครับ
เพจพี่ยักษ์ชื่อเพจอะ
อ้าวพี่เพื่อนเอาเสื้อผ้ามาซักครับ เพื่อนน่าจะไปเอาเสื้อผ้า อันนี้เป็นรถกากน้ำตาลนะครับ รถกากน้ำตาล เอามาส่งที่โรงงานมิตรผลกาฬสินธุ์นะครับกากน้ำตาลโอ้หล่อมากเลยรถพี่เขา สุดยอดสุดยอด อ้าวออกตัวไฟแดงมาแล้วนะครับผม สองพ่วง มาดูว่าจะมีรถรถแรงให้เราดูหรือเปล่านะครับนี่ จะมีศึกชิงไฟแดงหรือเปล่าครับเดี๋ยวเรามาดูกัน โอ้ เอฟ เอ็กซ์ สามหกศูนย์ครับข้างหน้า คันข้างหลังนี่อะไรเนาะ เหลื่อมๆออกมาน่าจะเป็น ซีรีส์ห้าร้อยนะครับ โอ้คันนี้แรงเลย โอ้ย ไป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 โอ้คันนี้ไม่ คันนี้ไม่เหยียบมาครับ ออกซ้ายเลยครับคันนี้ คันเร่งเหนียวตุ้ยๆเลย อึ๊บ อึ๊บ โอ้ ถอนเกียร์ไปหนึ่งดอก โอ้คันเร่งเหนียวตุ้ยๆแล้วครับคันนี้ โอ้รถเดิมหรือเปล่าครับนี่ ปกติรถชลบุรีผมไม่เคยเห็นขับแบบนี้นะ อ่ะแอบซ้ายหรือเปล่านะ โอ้มาอีกคันแล้วครับขากลับซูโม่ ซูโม่ใครเนาะคันนี้ ซูโม่ตัวแรงหรือเปล่าเนี่ย โอ้สามหกกับวิกเตอร์ครับโอ้โหวิกเตอร์คันนี้หล่อจริงๆเลย หน้าเลดด้วย โอ้ งามแต่รถทรายตัวนี้ น่าจะรถทรายทั้งคู่หรือเปล่าครับ มาแบบแพ็คคู่เลย อ้าววิกเตอร์ครับคันนี้รถมันหรือเปล่าหรือรถทรายครับเดี๋ยวมาดูกัน โอ้ รถอ้อยตัวนี้ อ่ะรถอ้อยฮะรถเปล่าตีกลับ อ้าวฝ่าไปใช้อ้อยครับผม ถ่ายไม่ทันเลยคันนี้โอ้โหมาตอนไหนเนี่ย อ้าววิกเตอร์ โอ้ หล่อมากๆเลยครับคันนี้ โอ้สามหกคันเมื่อกี้ถ่ายไม่ทันครับ ขออภัยด้วยนะครับผม มองไม่เห็น อาเดินทางปลอดภัยครับผม